อ่ะ อันนี้ก็เป็นข้อสอบนะคะที่ ขนาดกลางๆแล้วกัน <laughs> นะข้อสอบกลางๆของอาเซียนนะคะคิดว่าไม่น่ายากจนเกินไปเนาะมาข้อแรกค่ะข้อแรก ปัจจัยด้านภูมิศาสตร์นะคะเน้นนะ keyword มันคือด้านภูมิศาสตร์ นะที่มีความสำคัญต่ออาเซียนยกเว้นข้อใด นะคะก็คือไอ้ภูมิศาสตร์เนี่ยก็คือสถานที่ที่อาเซียนอยู่เนี่ยนะคะมันมีความสำคัญต่ออาเซียนในเรื่องของ3เสาหลักหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยอันไหนที่ไม่ใช่ประโยชน์อ่ะอาเซียนมีประชากรมากกว่า6ล้านล้านคนอันนี้ใช่นะคะ เพราะว่า ด้วยภูมิศาสตร์ของอาเซียนนะคะที่อยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยประชากรตอนนี้มีอยู่ประมาณ6แสนพูดผิด640กว่าล้านคนประมาณเพราะว่ามันก็คือตัวเลขมันก็นิ่งไม่ได้นะคะซึ่งจำนวนประชากรที่มันเยอะขนาดนี้มันเลยทำให้อาเซียนเนี่ยค่อนข้างที่จะเนื้อหอมในการที่หลายประเทศก็อยากที่จะมาเจรจาไอ้บวกบวกบวกไม่แก้ในเรื่องของเศรษฐกิจนึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นมันก็มีความสำคัญเนาะในเรื่องของการเจรจาทางธุรกิจนะทรัพยากรธรรมชาติหลากหลายใช่ค่ะนะถ้าพูดแล้วเนี่ยอาเซียนคือเป็นโอ้โหเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นฮับทางทรัพยากรที่สำคัญเรามีป่าไม้มี เพชรมีทองคำมีก๊าซธรรมชาติค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นประเทศยุโรปก็เลยชอบเข้ามาล่าอาณานิคมในอาเซียนเราเพราะว่ามันมี แหล่งทรัพยากรธรรมชาติเยอะนะคะ เป็นเส้นทางการค้าที่สำคัญใช่ติดทะเลจีนใต้อย่างเงี้ยนะคะมีคลองมีอะไรแล้วแต่เนี่ยก็จะเป็นเส้นทางการค้าที่สำคัญที่ไม่ใช่ ก็คือคอควายค่ะยุทธศาสตร์ทางการรบ นะคะอย่างที่บอกว่าอาเซียนมี3เสาหลักเนาะ ความมั่นคงและการเมืองเศรษฐกิจสังคมเราไม่ได้รวมกลุ่มกันเพื่อจะมารบ หรือมีคนถามครูอ้าวครูแล้วตอนแรกที่เขาไว้ป้องกันคอมมิวนิสต์ล่ะอ่ะอันนั้นคือรวมกลุ่มกันเพื่อช่วยกันป้องกันภัยแต่อาเซียนไม่เคยบอกว่าเฮ้ยเรารวมกลุ่มกันเพื่อจะเป็นยุทธศาสตร์ทางการรบกับประเทศอื่นหรือทางยุโรปโนไม่ให้นะคะหลักๆป้องกันภัยคอมมิวนิสต์ป้องกันภัยจากต่างชาติใช่แต่ไม่ได้เป็นแบบยุทธศาสตร์ทางการรบโนไม่ใช่ นะไม่ใช่เพราะฉะนั้นตอบคอควายนะคะ ข้อที่2นะคะ อาเซียนนะคะ เป็นภูมิภาคที่ได้รับความสนใจจากนักลงทุนเป็นจำนวนมาก ด้วยเหตุผลหลายประการยกเว้นครูชอบวงคำว่ายกเว้นไว้บางทีเราทำข้อสอบเนาะ บางทีอ่านไปเสร็จปุ๊บไม่ได้ ลืมว่าเฮ้ยเขาเน้นคำว่ายกเว้นนะค่าจ้างแรงงานถูกอันนี้โคตรใช่เลยค่ะถ้าเทียบกับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก ยุโรปเป็นอเมริกาเนี่ยมาสร้างโรงงานในอาเซียนค่อนข้างเยอะนะคะเพราะแรงงานเราค่อนข้างถูกถ้าเทียบกับยุโรปอ่ะอย่างเช่นในประเทศไทยเราตอนนี้ค่าแรงขั้นต่ำก็คือ300บาทต่อวัน จริงๆการกำหนดให้เป็น300บาทต่อวันเนี่ยไม่ดีเลยนะเพราะว่าอะไรป่ะแต่ก่อนเราในสมัยยิ่งลักษณ์เนี่ยกำหนด300บาทต่อวันแต่ก่อนเนี้ยเราอยู่ประมาณ150บาทต่อวัน มันมีข้อดีข้อเสียนะคะไอตอนที่กำหนดราคาถูกเนี่ยมันถูกดีตรงที่ว่า โรงงานต่างประเทศก็จะเข้ามาจ้างโรงงานเราเยอะเพราะว่ามันโชคดีในเรื่องของค่าแรงมันถูกนึกออกไหมแต่พอเราปรับเป็น300บาทต่อวันตอนนี้ลองไปดูได้เลยนะคะว่าโรงงานถ้าใครมาจากแถบอยุธยาเนี่ยจะรู้เลยโรงงานหลายโรงงานของโดยเฉพาะของญี่ปุ่นก็เริ่มที่จะย้ายฐานการผลิตไปที่เวียดนาม และเพราะเวียดนามเนี่ยค่าแรงเขาอยู่ประมาณ100กว่าบาทกูจำเป๊ะๆไม่ได้นะแต่อยู่ประมาณ100กว่าบาทต่อวันในขณะที่อยู่ที่ไทยเราเนี่ย300บาทต่อวัน แล้วก็อยุธยาไม่แน่ใจใครมาจากอยุธยาหรือเปล่าอยุธยาเนี่ยมีน้ำท่วมบ่อยมากที่หนักๆก็ปี54ที่ท่วมกันสะบั้นหันแหลกเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วปรากฏว่าพอท่วมทีโรงงานเนี่ยมันได้รับผลกระทบคืออย่างอยุธยาเนี่ยโรงงานรถยนต์ทั้งนั้นเลยนะคะอมตะนครอ่ะ ฮอนด้าโตโยต้านิสสันอะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้ยคือโรงงานผลิตฐานรถยนต์อยู่ตรงนั้นหมดแล้วตอนน้ำท่วมปี54คือรถพันหลายหมื่นคันนะคะจมน้ำแล้วมันทำให้เขาเสียผลประกอบการคือเยอะและนี้ ทางรัฐบาลญี่ปุ่น บริษัทญี่ปุ่นเขาก็ถามรัฐบาลไทยเนาะว่าประมาณว่าเนี่ยแล้วจะมีวิธีการจัดการแก้ไขปัญหาน้ำยังไงรัฐบาลบอกไม่ต้องห่วงเรากู้เงินมาแล้วแสนล้านเราจะจัดการน้ำนู่นนี่นั่น สุดท้าย มันก็ยังท่วมอยู่ดีค่ะไม่ต้องอะไรเลยอย่างกรุงเทพอะฝนตกเมื่อวานฝนตกนิดเดียวแป๊บเดียวน้ำท่วมแหละคือแล้วพอคนโวยวายน้ำท่วมรัฐบาลก็จะบอกว่าอ๋อมันไม่ใช่น้ำท่วมมันเป็นน้ำรอการระบาย นะนิดนึงขออนุญาตบ่นการเมือง <laughs> นะ ทีนี้เขาเห็นแล้วว่าเราจัดการอะไรไม่ได้เนาะบวกกับค่าแรงเราแพงเขาย้ายเลยนะย้ายฐานการผลิตไปอยู่ที่เวียดนามไปอยู่พม่านี่ยังไม่ย้ายเพราะพม่าเนี่ยติดเรื่องของการเมือง นึกออกไหมคะอย่างพม่าเนี่ยรู้สึกค่าแรงต่อวันเนี่ยประมาณ50กว่าบาท50บาทต่อวันนะ ถือว่าแบบถูกมากถ้าเทียบกับอย่างยุโรปเนี่ยจากประสบการณ์ส่วนตัวเคยไปทำงาน ไปตอนครูเรียนมหาลัยอ่ะมันมีโครงการแลกเปลี่ยนนึกออกไหมคะครูก็ไปอยู่อเมริกาไปเรียนด้วยไปทำงานด้วยไปเที่ยวด้วยอะไรประมาณเนี้ย ขนาดครูไปหลายปีที่แล้วนะหลายสิบปีที่แล้ววิตายรู้อายุเลยนะคะเชื่อไหมเขาให้ค่าแรงครูอะเท่าไหร่วะ7เหรียญ7ดอลลาร์สหรัฐ7ดอลลาร์สหรัฐนะ ต่อชั่วโมงนะเว้ยเธอ7ดอลลาร์สหรัฐต่อชั่วโมงตอนนี้ค่าดอลลาร์มันเท่าไหร่วะมัน1ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยมันเท่ากับ35บาทใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็เอา7ไปคูณ35 ได้เท่าไหร่วะแป๊บนึงนะ35คูณ7นี่ก็โง่เลยอะ เท่ากับ245บาทต่อชั่วโมงนะ เธอทำงานที่อเมริกา1ชั่วโมง เท่ากับทำงานที่ไทย1วัน แล้ววันหนึ่งครูทำ8ชั่วโมงอะคูณ8เข้าไปอีก วันหนึ่งครูได้ประมาณ 1,900 อะตีเลขกลมๆคือวันละ 2,000 นะคะต่อวัน ทำงานเดือนหนึ่งประมาณอะ24วัน24วันคูณ 2,000 เท่าไหร่วะ 48,000 แล้วเอาง่ายตกแต่จริงๆครูไม่ได้ทำงานที่เดียวนะครูทำงาน2ที่เดือนเดือนหนึ่งครูได้หาได้ประมาณ 80,000 บาทต่อเดือนนะ ต่างกันนะเห็นไหม เลย ค่านี่ขนาดเป็นแรงงานแบบเอาถ้าพูดตรงแรงงานครูอะ7ดอลลาร์สหรัฐต่อชั่วโมงเนี่ยคือแรงงานที่ถูกที่สุดแล้วนะคะเพราะว่าครูเป็นเด็กแล้วก็ไปเหมือนแบบเป็น exchange อะเขาก็จะให้ rate ที่ต่ำที่สุด จริงๆปกติอเมริกาเขาทำกันเนี่ยเขาน่าจะได้ประมาณ rate 10 up อะคิดดูดิเห็นปะเดือนหนึ่งอะ ได้เป็นแบบ 7-8 หมื่นนี่ขนาดเป็นแรงงานต่างด้าวไปทำงานกับของเขาเพราะฉะนั้นอย่าแปลกใจว่าทำไมในอเมริกา บางทีหนูดู YouTube อะไรก็แล้วแต่ บางทีเขาจะทำบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่เขาจะไม่จ้างนะเว้ยเขาจะทำเองอุปกรณ์พวก DIY ของเขานี่เยอะมากบางทีเจาะเองอะไรเองเพราะว่าค่าแรงของเขาอะค่ะแพงมากเรียกมาเปลี่ยนก๊อกน้ำเรียกมาทาสีนู่นนี่นั่นคือวันวันหนึ่งเนี่ยจ่ายให้เป็นหมื่นเลยนะในขณะที่ประเทศไทยเราอะค่าแรงถูกอย่างคุณเนี่ยจ้างคนมาตัดหญ้าที่บ้านเนี่ย500 บาทถ้าจ้างคนไปตัดบ้านที่อเมริกาเนี่ยหลายพันนะคะนะเนี่ยค่าแรงถูกนะนี่คือข้อดีนะข้อดีประชากรมากเป็นข้อดี ก็มีประชากรเนี่ยประมาณ600ล้านคนน่ะเจรจาธุรกิจทีเนี่ย happy เลยนะคะ วัตถุดิบ และทรัพยากรในการผลิต มีเยอะมากใช่แต่ที่ไม่ใช่คือข้ององูค่ะค่าเงินแหละแต่ละประเทศมีความต่างอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจนะไม่ได้เรื่องเกี่ยวกับนักลงทุนนักลงทุนเวลาจะมาลงทุนอะไรเนี่ย เขาในอาเซียนเนี่ยเขาดูกขคงใช่เอ๊ะขอโทษกไก่ถึงคอควายใช่แต่เขาไม่ได้ดูค่าเงินค่ะเพราะค่าเงินเนี่ยเราอิงกับตามตลาดโลกอยู่แล้วเวลาที่เราอิงแล้วก็พูดถึงเรื่องค่าเงินเพิ่มให้นิดนึง มีความพยายามจะออกเป็นเขาเรียกว่า เขาเรียกอะไรนะค่าเงินของอาเซียน คืออย่าง EU เนี่ย EU นะคะเขาจะมีค่าเงินของเขาก็คือยูโร เวลาที่ไปเที่ยวยุโรปก็จะใช้เงินยูโรทั้งหมดที่อยู่ในกลุ่ม สหภาพยุโรปเหมือนกันของอาเซียนเราพยายามที่จะทำให้เราใช้ค่าเงินเดียวกันเนี่ยตอนนี้เราใช้ค่าเงินบาทอันอื่นใช้นู่นนี่นั่นใช่ไหมคะเขาพยายามจะทำให้ค่าเงิน
ใช้อันเดียวกันแต่อันนี้ลึกซึ้งนิดนึงนะคะแต่ว่าทำไม่ได้เพราะว่า เศรษฐกิจในบ้านเราในอาเซียนเราเนี่ยต่างกันเยอะมากอย่างสิงคโปร์คือแบบรายได้เฉลี่ยต่อเดือนคือเดือนละแสนกว่าบาทนึกออกไหมคะแสนกว่าบาทต่อเดือนในขณะที่ไทยเรา 19,000 พม่านี่น้อยสุดเลย 5,000 เพราะฉะนั้นช่องว่างแกป เศรษฐกิจมันสูงเราไม่สามารถที่จะกำหนดค่าเงินให้ ใช้อันเดียวกันได้ จะไม่เหมือนกับยุโรปซึ่งลักษณะฐานเศรษฐกิจเขาเนี่ยไม่ต่างกันมากเพราะถือว่าเป็นประเทศที่เจริญแล้วหมดเขาก็เลยบังคับใช้เป็นค่าเงินเดียวกันได้คือยูโรแต่ของเราเนี่ย ยังไม่ได้นะคะยังไม่ได้ค่าเงิน ไม่มีทางที่จะใช้อันเดียวกันได้แน่นอน อ่ะข้อ3ค่ะ ผลของกระแสโลกาภิวัตน์เนาะ โลกาภิวัตน์คืออะไรอ่ะ โลกาภิวัตน์คือ การที่โลกเชื่อมต่อกันด้วยเทคโนโลยีค่ะด้วยความรวดเร็วอย่างแต่ก่อนเนี้ยยังไม่มีโทรศัพท์มือถือยังไม่มี อินเทอร์เน็ตยังไม่มีคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะจะติดต่อกันทีที่อีกซีกโลกนึงเนี้ยเขียนจดหมายจากครูทันตั้งแต่เขียนจดหมายอย่างน้องครูไปเรียนต่อต่างประเทศเนี่ยเขียนจดหมายหาน้องนะจ๊ะ <laughs> มันยังไม่มีอีเมลยังไม่มีไลน์ไงแต่ปัจจุบันนี้โลกเราเชื่อมต่อกันด้วย อินเทอร์เน็ตเทคโนโลยีมันเลยทำให้การรับรู้ข้อมูลข่าวสารหรือการติดต่อหรือการซื้อของการลงทุนเนี่ยมันสะดวกเพียงแค่ปลายนิ้วในการใช้อินเทอร์เน็ตเท่านั้นอันนี้เขาเรียกว่าโลกาภิวัตน์นะ ผลของโลกาภิวัตน์ข้อใดนะคะที่เป็นปัจจัยสำคัญในการรวมกลุ่มเพื่อสร้างความร่วมมือ นะคะอ่ะจำไว้นะคะจำไว้นะคะว่า หลักๆของการรวมกลุ่ม